สวัสดีครับ วันนี้ช่างหมูรีวิวจะมาแนะนำสินค้าสปริงเกอร์ระยะไกลรุ่น GSG40 สเปคของสปริงเกอร์จะเป็นอย่างไร เหมาะกับงานประเภทไหนบ้าง รวมไปถึงการติดตั้งและการใช้งานจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะพาไปดูครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมช่างหมูนะครับจะมาแนะนำสปริงเกอร์ระยะไกลรุ่น GSG40 ครับจาก Fitting House ตัวสปริงเกอร์นะครับทำจาก Aluminum alloy มาตรฐานยุโรปครับ ส่วนประกอบของตัวสปริงเกอร์นะครับก็จะมีตัวนี้ครับจะเป็นแผ่นตีน้ำนะครับทำให้ตัวสปริงเกอร์หมุนได้รอบทิศทาง และตัวนี้ก็จะเป็นเดือยนะครับสามารถเพิ่มการกระจายน้ำให้ครอบคลุมได้เต็มพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับครับปรับความเร็วในการหมุนของตัวสปริงเกอร์ อันนี้จะเป็นปรับทิศทางในการหมุนครับสามารถปรับได้สูงสุดถึง360องศานะครับ แล้วก็ขนาดการต่อนะครับก็จะใช้ข้อต่อขนาด2นิ้วครับอัตราการใช้น้ำของสปริงเกอร์ตัวนี้จะอยู่ที่250ลิตรต่อนาทีถึง 1,200 ลิตรต่อนาทีนะครับ แรงดันในการใช้งานนะครับจะอยู่ที่ 3-8 บาร์นะครับ แล้วก็สปริงเกอร์ตัวนี้ครับสามารถสเปรย์ระยะไกลได้สูงสุดถึง56เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ
วิธีการติดตั้งและใช้งานนะครับ ใช้กับท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ แรงดันการใช้งานจะอยู่ที่ 3-8 บาร์ ตั้งหมุนการสเปรย์ได้สูงสุดถึง 360 องศา สามารถปรับรูปแบบการสเปรย์ให้กระจายน้ำมากยิ่งขึ้นตรงน็อตตัวนี้นะครับ สามารถปรับสเปรย์ได้ไกลที่สุด 56 เมตร การใช้งานที่แนะนำนะครับ ใช้ได้กับทุกพื้นที่ที่ต้องการเลยนะครับ เหมาะกับพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่และกว้าง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในงานเกษตรต่างๆ เช่น ไร่ สวน หรือสนามหญ้า สนามบอล รวมไปถึงการลดฝุ่นละอองในอากาศก็ได้ด้วยนะครับ เทคโนโลยีการประหยัดน้ำ ละอองฝอยของน้ำละเอียด ครอบคลุมพื้นที่ทุกตารางนิ้ว
ครับถ้าชอบสินค้าชิ้นนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆจากทาง Fitting House นะครับส่วนวันนี้ช่างหมูขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Fitting House ให้ทุกวันเป็นฤดูฝนสวัสดีครับ